สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำแกงจืดเยื่อไผ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวญี่ปุ่นด้วยค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ซื้อมาหนึ่งห่อนะ ก็ประมาณสักร้อยกรัมมั้งคะ มันสี่ขวดเล็กๆ อ่า เยื่อไผ่ก็ห่อหนึ่งนะคะ อ่า ประมาณสักร้อยกรัมคงได้เนาะ อ่า ต่อมาค่ะ เราก็เอาเยื่อไผ่ไปล้างทำความสะอาดก่อนนะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นท่อนๆค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจะสาธิตให้ดูนะ อ่า แล้วก็ใส่ด้วย ผักหน่อไม้ฝรั่งกับแครอท น่า จะดูน่าทานนะคะ อ่า จะประมาณนี้นะคะ เราก็เอาหน่อไม้ฝรั่งเนาะ ใส่ไปกับแครอท อืม เพื่อความสวยงาม ประมาณนี้นะคะ อ่า เป็นการสาธิตให้ดูสองอัน ต่อมาค่ะ กุ้งก็เช่นกันค่ะ พี่การก็เอากุ้งนะ อ่า แกะเปลือกไว้หางเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วพี่การก็เอามาใส่ในเยื่อไผ่ อ่า จะใส่ยากนิดนึงเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า เอากุ้งไปใส่ในเยื่อไผ่นะ แล้วเราก็เอาก้าน เอ่อ หน่อไม้ฝรั่งใส่ลงไปนิดหน่อย ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เราก็มาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปลองทำดู โอ้โห เด็กๆเห็นต้องชอบแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ กุ้งก็ประมาณ แปดถึงสิบ ตัวนะคะ พี่การก็เอาไปใส่ในเยื่อไผ่ หมูสับก็ประมาณ สามร้อย กรัมนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็เป็น เอ่อ เยื่อไผ่นะคะ ใส่ด้วย จะใส่ด้วยหน่อไม้นะ กับแครอทใส่รวมกันนะคะ ต่อมาค่ะ ก็เป็นผักกาดขาวญี่ปุ่นนะคะ ประมาณสัก เอ่อ ห้า ห้า ห้าหัวนะคะ หัวเล็กๆค่ะ อันนี้นะคะ เป็นรากผักชีสามรากค่ะ กระเทียมสองกลีบนะคะ แล้วก็พริกไทยเม็ดประมาณสักสิบห้าเม็ดค่ะ เดี๋ยวเราไปโขลกรวมกันเป็นสามเกลอนะคะ น้ำปลา สองสาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะตัดด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ สำหรับที่จะทำแกงจืดเยื่อไผ่ของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตำเจ้าสามเกลอก่อนนะ ก็เอากับ เอ่อ พริกไทยเม็ดนะคะ เอ่อ ใส่โคกโขกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ เอ่อ รากผักชีนะ กับกระเทียมลงไปโขกรวมกันเป็นสามเกลอนะคะ อ่า เมื่อตำสามเกลอแหลกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปคลุกในหมูสับค่ะ ตอนนี้เราต้องตำให้แหลกก่อนนะ โขกไปโขกมา ชักเมื่อยมือแล้วเนี่ย หืม หอมนะ เจ้าสามเกลอรวมกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปคลุกนะคะ ไปคลุกกับหมูสับ อ่า แล้วเราก็ใส่นะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้พี่การใส่น้ำมันงาลงไปด้วยนะ น้ำมันงาแล้วก็พี่การก็จะใส่สักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราคลุกรวมกันค่ะ ผงปรุงรสก็สักหนึ่งครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลก็นิดหน่อยค่ะ อันนี้เราแบ่งมาจากที่ เอ่อ เราจะใส่ในหม้อนะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในหม้อ พี่การได้ตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ หลังจากน้ำเดือดเนี่ย เราจะใช้เวลาต่ออีกสิบนาทีค่ะ ให้เขาเดือดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ น้ำเดือดได้ที่นะคะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงเพื่อตัดรสนะคะ จะได้ไม่เค็มโดด ต่อมานะคะหมูที่เราคลุกไว้เมื่อครู่นะคะ เราก็ปั้นลงใส่ได้เลยค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่จัดเลยค่ะ ชอบเล็กเราก็ปั้นเล็กๆนะ ชอบใหญ่เราก็ปั้นใหญ่ๆ ปั้นให้หมดนะคะ มาครู่เดือดมาก ร้อนมือ ต้องหรี่ไฟลง ปิดฝาให้เดือดสักครู่นะคะ มาเดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ กุ้งที่เราใส่เยื่อไผ่ไว้นะคะ ลงไป อันนี้เราช้อนฟองออกนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นกุ้งนะคะ แล้วก็ผักค่ะ ผักที่เราใส่กับเยื่อไผ่เนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆปิดฝาไว้ก่อน ให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งนะคะ อพอเดือดได้ที่แล้ว เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เราค่อยใส่ผักกาดขาวลงไป เพราะว่าผักกาดขาวเขาจะสุกเร็ว ถ้ามีฟองเพื่อนๆก็ช้อนฟองออกอีกได้เลยค่ะ น้ำแกงก็จะได้ใสแล้วก็อร่อย น้ำแกงจะได้ไม่ขุ่นนะคะ
มากนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายงานไม่สวย
ใส่เลยค่ะ ผักกาดขาวญี่ปุ่นของเราใส่ลงไปเลย เอาทัพพีกดสักนิดสักหน่อยก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานฟินค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ นี่ โอ้โห หอมฉุยเลย การเห็นแล้วท้องร้องเลยเนี่ย ตักข้าวรอเลยเพื่อนๆ สดน้ำแกงร้อนๆ อย่าบอกใครเลย เมนูนี้ถ้วยเดียวคงไม่พอ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงจืดเยื่อไผ่ของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ